ว่าผมได้หูมาจากอันนี้เนาะ
สายมูนำเด้
อันนี้เขาต้องสังเกตเบื้องนี่เนาะว่ามันจะมีหากคดนะครับ หากคดอยู่นี่นี่เนาะ หากคดเนี่ยเขาต้องเอาออกให้หมดเลยคดครับเพราะว่าหากคดนี่มันมันจะไปบ่ได้ครับ ผมบ่แม่นเซียนทุเรียนเด้อ แต่ว่าเคยปลูกมาครับ
โอเค
นะครับอันนี้คือมันคดครับ
อ๋อแบบนี้คือฮากคด
หากคดนี่ครับต้องตัดออกเลยครับ
อ๋อ
อันนี้นี่เฮาเฮาจงไว้มันก็บ่อันนี้หรอกต้องตัดออกเบิดมันคดนี่
อ๋อไอตัวเล็กออกมา
ออกลูกลูกออก
ยายจะดูอยู่
อันนี้นี่ เอาออกเลยครับนี่
อ๋อ
นี่เห็นบ่
ถ้ามันโคดนี่ให้ตัด
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็แตกใหม่ครับ มันแตกใหม่
ใส่กับ ใส่กับต้นทุกประเภทบ่คะ
แม่นครับทุกประเภทเลย
เนาะ โอ้ยมีแต่
คันคันแม่นบ่เอาออกมันก็เป็นอยู่บ่เป็นอยู่แต่ว่ามันจะสาแน่เพื่อเพื่อมันสิลงหากใหม่หากใหม่ลงไปแต่ว่านี่มันจะลง มันมันก็ออกแล้วมันจะลงได้เลยเนาะ เอาผู้ปลูกบัดนี้เอาไม้หนีบหนีบแล้วก็เอาว่างเลย เนาะ เดี๋ยวปีหน้ามาเบิ่งว่ามันสิเป็นจังได นะครับ
กล้าพันธุ์นี่เฮาซื้อมาแต่ไสพ่อ
ถ้าพี่นาละมาเมืองเด้อ
ซื้อเอาอยู่บ้านเฮานี่แหละครับ
โอ
สอง้ ผลงาน
เขาขายต้นซ้ำนี่เท่าไหร่
ต้นต้นละร้อยบาทครับ อันสังเกตเบิ่งว่าหากมันจะออกมาตัวนี้ ตัวนี้มันจะหากไปหากินครับมันจะเป็นหากอาหารนะครับตัวนี้ นี่สังเกตเบิ่งนี่มันจะเป็นหากอาหารนี่หากอาหารออกมาครับ
นี่เนาะขาวๆน่ะเนาะ
แม่นครับหากอาหารจะสีเหลืองๆครับ มันจะสูงมันจะเตี้ยอยู่ต้องเอาขึ้นมาอีกครับ
หลุมปลูกกว้างส่ำใดพ่อสูงส่ำใด
ก็ ขุดหลุมซ้ำนี่ก็ได้ครับ
ค่ะ อ่าประมาณนี้แล้วเนาะเมตรหนึ่ง
แม่น
ความกว้างประมาณเมตรหนึ่ง
เอ่อ
สูงขึ้นมาจักห้าสิบเซน
อันเฮาบ่ให้มันถ่วมตัวนี้ครับ เฮาก็เอาลงมาจังซี่เนาะบ่ให้มันถ่วมครับบ่ให้มันถ่วม นี่
อ๋อปลูกบ่บ่บ่ต้องไปกบหน้ามัน
แม่นครับคือให้มันเขาเอิ้นว่าให้มัน
หายใจ
มันรับออกซิเจนได้เนาะ ให้มันหายใจง่ายๆจังซี่นะ เฮาก็จงไว้จังซี่ล่ะ จงไว้จังซี่ รดรดน้ำคู่มือครับ
การสิรดน้ำ
เอ่ออันนี้มันมันเตี้ยบ่ใส่ก็ได้หรือสิใส่ก็ได้เนาะใส่ละน้ำปูไว้หั่นเอาไปไว้ใส่ โอ้มันมีอีกอยู่บ่เป็นหยัง อันฝนตกมื้อวานน้ำมันเลยเป็นสีจังซี่เนาะ
โอ้ยน้ำรดต้นไม้สีหยังก็สร้างเขาแต่บ่
พ่อ อันตรงดินขอบขอบนี่ตรงโกยขึ้นมาเป็นขอบอยู่บ่หรือ
รดเลยบ่
แม่นครับเดี๋ยวเดี๋ยว
เลยบ่ลูก
อันนี้คือน้ำหมักปลา ได้ได้ปีนึงแหละครับแม่นหมักปลาลงไป
หัวปลาทะเล
คันซ้ำนี่เขาจะใส่ประมาณซ้อนหนึ่งครับ
ปลาดิบๆนั่น
น้ำปลามักปลาทะเล
มักใส่ถังไว้
ประมาณซ้อนหนึ่งครับ
ปลาบ้านเฮาก็ได้ค่ะปลาหยังก็ได้
ปลาหยังก็ได้
อ่ามาใส่กากัน
ยกินแบบคักขนาดเด้
อ่ะ อัน ดินเขาเอามากองนี่บ่จำเป็นเอาออกให้มันมีเศษหญ้าเศษหยังมานำเพื่อที่ให้มันดินโป่งครับ
อืมบ่ให้ดินแน่น
คันดินแน่นแล้วมันมันบ่ไปหากมันออกบ่ได้ครับนี่ให้มันเป็นโป่งเนาะ
บัดต่อไปเฮาใส่ปุ๋ยบ่คะพ่อ
เอาเดี๋ยวเอาเอาตัวนี้มาใส่บัดนี้ใส่รอบเลย ใส่รอบห่างๆโรยๆไป
เอออันนี้คือปุ๋ยหมัก
คือแกบ
ตัวนี้ปุ๋ย ปุ๋ยขี้ไก่หมัก แต่ว่ามัน มันแกบหลายอันนี้มัก เลยหกสิบมื้อแล้วล่ะ ใส่ใส่หลายก็บ่บ่บ่มีปัญหาเพราะมันเฮาหมักแล้วครับตัวนี้
อืม
แล้วเวลาเฮาใส่ปุ๋ยเฮาก็ใส่แต่จังซี่บ่พ่อบัดตานี้
ใส่จังซี่เฮาบ่ต้องใส่ตัวนี้
เอาบ่ใส่ตรงกลางเนาะ
แม่นครับบ่ใส่ครับ
บ่ใส่โคนมัน
แม่นบ่ใส่
ขยับมาจากสามสิบเซน
เอออันชุดหนามาเฮาก็มาใส่ของเฮาก็เอาโค่นคูนมาอีกครับ
อ่า
ใส่มาเฮาก็กบไม้จังซี่นะ
แสดงว่าเฮาต้องพยายาม
ใส่มาใกล้ๆก็ได้บ่ให้มัน
ยกโคนมันขึ้นเนาะ
ห่างประมาณจะคืบนึงครับ
อืม
เฮาบ่ต้องใส่หลาย อันนี้บ่ต้องใส่หลายก็ได้เนาะ ทีนี้เฮาก็ใส่ล่ะมักจกเฮาเคลียร์กบ มักเฮาเคลียร์เคลียร์เคลียร์กบบัดนั่นต้นนั้นเนาะเคลียร์ลงมา
เคลียร์ขอบ
แม่นแม่นเคลียร์กบไว้ เออเคลียร์กบไว้
คนมีมือมีสวนเนี่ย
นั่นโอ้ คนเคยเฮ็ดตัวละนี่
คนเคยเฮ็ด
<laughs> นั่นคนเคยเฮ็ด ปีหน้ามาเบิ่งมันจะเป็นจังได
เฮ็ดก็คือๆเลย
ปีหน้าต้องมาเบิ่งผลงาน
ปีหน้าเนาะ
หดบ่
เด้อ
ปีหน้ามาเบิ่งโหดเลยครับบัดนี้รถ
คะบัดนี้
รถรถให้หมดเลยบัดรถให้ทั่ว อันนี้ผสมกับ กับอัน
กากหัวปลา
น้ำ
น้ำหมักปลา
น้ำมักปลาครับ คันเฮาบ่มั่นใจเฮาก็ใส่ ใส่ไตรโคเดอร์มาเพื่อป้องกันย่านเชื้อรามาเนาะ
ใช้ตอนนี้เลยบ่คะ
ใส่ตอนนี้เลยก็ได้ครับบ่มีปัญหา
ใช้ตอนปลูกเลย
เอาน้ำไหมบ่
น้ำใหม่
อ๋อ ว่าแม่นใส่ตอนผสมดินหยังไว้
อันนั้นก็ได้ตอนขุดนั่นก็ได้
แม่นใส่ได้ทั้งสอง
ตัวนี้แก้วหนึ่งแล้วตัวนี้ ต่อ
เพราะว่าวัตถุประสงค์คือใส่ดิน
ใส่ดินครับเพราะว่า อันเฮาสิมาฉีดมาพ่นมันก็บ่มีปัญหามันก็บ่บ่ได้ผลปานใดเด้แต่ว่านี่มัน แม่นมัน มันจะหากมันจะดูดขึ้นมา คันแม่น เชื้อราเข้าไปไททอปเทอรานี่มันจะเข้าไปในเนื้อไม้เข้าไปในอันนี้มันก็ส่งอาหารขึ้นมาเลี้ยงบ่ได้มันจะเหลือง สังเกตเลยครับมันเหลืองแม่นเลยครับ
ไตรโคเดอร์มา
อันนี้ไตรโคเดอร์มาครับไตรโคเดอร์มา
เขาขายเป็นธงบ่พ่อเอามา
ของ
ไปขอสวพ
ผสมน่ะ
ของไปเอาอยู่สวพไปเอาหน้าอาจารย์ปูมาครับ
อืม
เพิ่นเพิ่นให้มาโหลหนึ่ง
แจกที่จังเฮาหลายๆเนาะ
อยู่ตลาดไปเอาสิเอาให้ถ้าไผอยากได้
เออ
แม่นๆซั่นน่ะ
บ่อึด
เออ
อ้าวถือว่าแล้วแล้วบ้านนี้
เอาแค่นี้วะคะนี่น้ำบ่หน่อยโพด
อ่ามา คุ้มพืชเอาเอาน้ำมาคุ้มบ้านนี้
อ้าว
คุ้มนี่เพื่อให้ให้นาดินมันบ่แห้งครับ
อืม
บ่ให้มันแห้งเอาเอาใบกล้วยใบหยังนี่ล่ะ
เอาอยู่ในสวนเฮามาคุ้มให้เป็นประโยชน์
สิปลูกบักทุเรียนปลูกกล้วยไว้นำ
แม่นดินนี่ จากสวนนี่ล่ะ
บ่จำเป็นต้องเป็นฟาง
<laughs> บ่โอ้ยฟางบ่ได้ครับ
บ่ไป ไปขอสวนอื่นมาค่ะ
โอ้
ฟางนี่บ่ได้ต้นทุเรียนนี่ ขันมันขันมันเลื่อยไปบ่เป็นหยังเพราะว่าฟางนี่มันจะมันจะย่อยสลาย
โอ้
มันจะดึงไนโตรเจนจากนี่ไป
เออ ไปย่อยสลายตัวมันเอง
ไปเถอะไปย่อยสลายเฟืองตรงนี้มันจะเหลืองครับ
อ่า
อ๋อซ้ำพ่อ
แม่นครับ
พวกเฮานี่ใส่หมดซุแนวได้ฟาง
ยายาได้บ่คะพ่อ
หญ้าได้ครับนี่เศษหญ้าได้แม่นเศษหญ้านี่ก็ได้ครับ
เออ
แต่ว่าฟางเนี่ยบ่เพิ่นบ่แนะนำแล้วก็แล้วก็บ่ได้อีหลี
มักแล้วก็บ่ได้บ่พอ
อันนี้ผมหมักแล้วเรียบร้อยแล้วฟางตัวนี้
อันบ่โตฟังนี่
มันมันย่อยแล้วครับนี่ ตัวนี้ย่อยเรียบร้อยแล้วขึ้น
ฟางน่ะมักแล้วฟางมักแล้วมัน
บ่หมายถึงว่าฟังสิเขาจะเอามาโปะหน้านี่เขามักแล้วได้
ฟางหมักแล้วคุมได้บ่
ได้ได้ครับมักมักได้
เออคันมักได้
ถ้าผ่านการมัก
อืม
อยู่
คันแมนคันแมนบ่ท่านมักนี่ บ่สมควรใส่
ฟางนี่เรากองเป็นก้อนๆไว้
คันใส่ก็เห็นผลโลดอย่างน้อยหกเดือนขึ้นไปมันจะเขียว
มันก็ โดนไปมันก็เป็นอันนั้น
มันจะเหลืองอยู่หันละ
ถือว่าหมักบ่
ถือว่ามัก
อ่า มันจะเหลืองบ่ขึ้นง่ายนะ
ฮ้อนแรงฮ้อนแรง อากาศ
เนาะ
เรียบร้อยบ่พ่อ
เรียบร้อยแล้ว
โน้มว่าสิมีฝน
อ่ะพี่นามาทา
อ่า
เลย
กินนะคะ
บ้านนี้ผมจะแต่งกิ่งให้เบิ่งจักนิดนึง
ไหน
ทุเรียนเนี่ยเนาะ
อ่าไป
มาป้าจะจับมาให้เล่น
มา